สวัสดีครับทุกคน สวัสดีชาว Ragnarok Mobile ทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่อง Biao TV ครับ ช่องที่เน้นเกี่ยวกับการเก็บบรรยากาศในการเล่นเกม Ragnarok Mobile ของเรานั่นเองนะครับทุกคน คลิปนี้เว้ยทุกคนต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือเป็นคลิป story เนื้อหาจากอนิเมะเรื่องยอดกุ๊กแดนมังกรนะครับ ซึ่งผมจะขอ ขึ้นคำเตือนไว้หน่อยละกันนะครับ ขึ้นคำเตือนไว้หน่อยนะ แบบ ก็คือ ผมอาจจะเผลอ spoil เนื้อหาในอนิเมะไปบ้างนะครับ เล็กน้อย ความจริงก็ไม่เล็กน้อยทุกคนก็ spoil เกือบทั้งหมดนั่นแหละนะครับ ยังไงก็ใครอยากสนุกกับคลิปของเราก็แนะนำไปดูอนิเมะมาก่อนนะครับทุกคน ยังไงคลิปนี้ก็ไปครับ ไปสนุกกับเนื้อหา quest ในวันที่2กันเลยนะครับทุกคน ไปลุยพร้อมๆกันเลย โอเคครับ เรามาเริ่ม quest วันที่2กันเลยนะครับ อ๋อ เป็น quest ต่อเนื่องกันนะครับทุกคน นี่น่ารักอ่ะ ผู้แข่งขันทุกท่านโปรดเตรียมตัวก่อนทำการแข่งขันโดยเร็วที่สุดก่อนที่จะเริ่มการแข่งขัน จะเริ่มการแข่งขันแล้วนะทุกคน อ๋อ ไม่รู้อาเหมาจะทำได้ไหม ถึงยังไงที่นี่ก็เป็นโลกเดิมของพวกเราไม่ใช่หรอ พูดไรเหมยหลี่ หากรสชาติของทุกคนไม่เหมือนกัน ถ้าเช่นนั้น ทำอย่างไรดีล่ะ อ๋อ เป็นห่วงเรื่องรสชาติอาหารเหรอ อย่าห่วงไปเลย ไม่ต้องกังวล ฉันเชื่อว่าเขาทำได้แน่นอน เขาไม่ทำให้พวกเราผิดหวังหรอก ถือว่าโอเคเลยคนเพื่อนให้กำลังใจกันดีนะจริงอ๋อ เอาไอ้นี่มา โอ้ยลืมกด ดูเพลินเกิน อ๋อ เมื่อกี้มีฟักทองทุกคน มีฟักทอง มีปลานะครับ กดไม่ทันอ่ะ เฮ้ย สวยว่ะ เสร็จสำเร็จแล้ว อาหารของกุ๊กที่นี่มีหลายอย่างที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย น่าทึ่งจริงๆ แต่ถึงยังไงก็วางใจเถอะ ฉันไม่แพ้แน่นอน โอเคนะทุกคน โปรดตามฉันเข้ามาข้างใน นะ อ๋อ ก็คือเข้าไปส่งอาหารข้างในเหรอ เดิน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  โอ้ ฝีมือในการทำอาหารช่างประณีตมาก เดี๋ยวนะ อาหารจานนี้ทำไมดูเหมือน แผนที่ แผนที่เหรอ คุณคิดว่าไง เหมือนแผนที่มากจริงๆด้วย แต่ไม่รู้จักพื้นที่เหล่านี้เลย ถูกต้องนี่คือ ผ้าภูผาธาราปลากระพง แดงที่ อะไรที่ฉันหลิวเหมาซิงเป็นคน ทำเป็นพิเศษ เหมือนแผนที่ไงวะ อาหารจานนี้แสดงถึงแม่น้ำและภูเขา อันยิ่งใหญ่ของบ้านเกิดฉัน กรรมการทั้งสองท่าน <laughs> ทั้งสองท่านเชิญชิม อ๋อ มันก็ไอ้นี่นะทุกคนผมเพิ่มรายละเอียดนิดนึงก็คือในอนิเมะอะเวลาเขาทำอาหารใช่ป่ะเขาแข่งขันเนาะมันจะมีหัวข้อกำหนดไว้ว่าอาหารที่ ตัวละครในอนิเมะทำอะมันจะสื่อถึงอะไรนะทุกคนอาจจะเปรียบได้ถึง อย่างไอเนี่ยในอนิเมะใช่ป่ะก็จะเปรียบถึง ขุนนางผู้มีชื่อเสียงแบบว่าในการออกรบอะไรแบบเนี้ยแบบว่าแสดงถึงความยิ่งใหญ่ความกว้างขวางความโอบอ้อมอารีอะไรแบบเนี้ยเนาะแบบ ความรักบ้านรักเมืองความรักพื้นถิ่นอะไรแบบเนี้ยอาจจะใช้มาเชื่อมโยงกับวัตถุดิบที่ทำอาหารนั่นเองนะครับเพราะว่าเนื้อหาใน quest มันก็จะสื่อไปประมาณนี้เนาะซึ่งมันตรงกับในอนิเมะนะทุกคนอนิเมะก็สื่อ เนื้อหาของการทำอาหารไปทางนั้นเช่นกันนะครับในประเทศของ ในแต่ละส่วนของภูมิภาคประเทศของจีนอ่ะ อารมณ์แบบนั้นจริงๆเว้ยได้ feel นั้นจริงๆอ่ะเข้าเนื้อหา quest ต่อ ทำให้อาหารดูเหมือนบ้านเกิดของคุณแบบนี้นี่เองฉันขอชิมหน่อยนะ อาหารจานนี้เคี้ยวเหรอ คาดไม่ถึงว่า จะประกอบ ไปด้วย สี่รสชาติ ดูฟินเนาะ อ่า ยอดเยี่ยมในทุกรสชาติหยุดไม่ได้จริงๆโซมะเปล่าวะ เอ้ยแต่เอฟเฟกต์ในเรื่องนี้ก็ใช่ย่อยนะทุกคนรุ่นพี่โซมะได้เลยอะ อ่ะคุณลองชิมดูสิ ทุกรสชาติมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนเข้ากันได้ดี สี่รสชาตินี้เป็นเอกลักษณ์ของบ้านเกิดของคุณเหรอ ต้อง พวกมันแสดงถึง สี่ภูมิภาคของบ้านฉันเลย อ๋อ แม้จะแตกต่างกับเอกลักษณ์ของมิดการ์ดเล็กน้อย แต่ก็ไม่ส่งผลกระทบอะไรที่ถือว่าเป็นอาหารที่ยอดเยี่ยมมาก สามารถดึงแนวคิดอันยอดเยี่ยม นี้ออกมาได้ และทำอาหารที่ประณีตเช่นนี้คุณเป็นใครกัน เราต้องเปิดตัวแล้วทุกคนมัน เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไปหลังจากที่ตัวละครหลิวเหมาซิงทำอาหารอะหลังจากที่ได้เป็นสุดยอดกุ๊กเด็กที่สุดอะ ก็คือมันจะมีประโยคนี้เว้ยขึ้นมาในอนิเมะตลอดเลยเว้ยเอาจริงๆอ่ะสุดยอด กุ๊กที่มีอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์อ่ะ สุดยอดกุ๊กเหรอสามารถทำอาหารเช่นนี้ได้สมแล้วที่ได้รับฉายา นามอันโด่งดังนี้ ตอนนี้ฉันขอประกาศอย่างเป็นทางการ คุณผ่านการแข่งขันรอบนี้แล้ว เย้ ดนตรีนี้จริงๆไว้ทุกคนในอนิเมะเอ้ยเก็บรายละเอียดโคตรสุดยอดเลยอะ เฮ้ย เก็บรายละเอียดโคตรสุดยอดอะ โคตรสุดยอดเลยประทับใจมาก เฮ้ย ผมไม่ได้เบียวไปเองนะในอนิเมะก็เวลาจบการทำอาหารอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีเพลงแบบนี้ขึ้นไว้แบบว่า เป็นแบบการเฉลยการทำอาหารอะไรแบบเนี้ยว่าส่วนผสมอะไรเป็นอะไรแบบไหนแบบ กำลังจะชนะแล้วอ่ะมันก็จะมีเพลงแบบเมื่อกี้ขึ้นนะทุกคนคือแบบเอ้ย สุดยอดอ่ะเก็บรายละเอียดดีมากนะทุกคน เป็นไงบ้างผ่านการแข่งขันรอบแรกไหม ทุกอย่างราบรื่นไปได้ด้วยดี สุดยอดเลยฉันรู้แล้วว่าคุณต้องทำได้ เมื่อกี้ไม่พูดแบบนี้นี่หว่า โอ้ยโอ้ยอย่าไปสนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆเลย เหมยลี่เพราะคุณอยู่ตรงนี้นี่เองฉันผ่านการแข่งขันแล้ว ว้าวยินดีด้วยนะ พวกคุณผ่านการแข่งขันกันหมดเลยอย่างนี้ต้องฉลองแล้ว การแข่งขันระดับล่างก็คู่ควรกับพวกคุณ ที่จะดีใจขนาดนี้เลยเหรอ ตัวร้ายเลยทุกคน ช่าง ทำไมล่ะ คิดว่าการแข่งขันเช่นนี้คุณก็มั่นใจที่ได้รับการ รับชัยชนะครั้งนี้แล้วเหรอ การแข่งขัน ที่แม้แต่ แบล็กสมิธก็เข้าร่วมได้ผ่านการเข้ารอบ ไงล่ะ คือแบล็กสมิธเว้ยอันนี้คือเขาเป็นคนติดเล่นนะทุกคน เออ ทุกคนเลยคิดว่าเขาจะไม่ผ่านการแข่งขันนะ คุณ แฮมผู้เข้าร่วมการแข่งขันที่ผ่านการประลอง รอบแรกโปรดระวัง การแข่งขันรอบต่อไปจะจัดขึ้นในดรีมซิตี้ ทุกคนโปรดไปที่นั่นโดยเร็ว ไข่มังกรโคจะต้องตกเป็นของฉันในที่สุด อ๋อ ก็คือเป็นการประกาศศึกกันเล็กๆน้อยๆนะทุกคน เป็นการมา แหย่นิดนึงนะ แหย่ของตัวร้ายกับพระเอกนะทุกคน ชางจริงๆด้วย แอสตี้ คนที่ขโมยอาหาร ของคุณที่ชายทะเลน่าจะเป็นเธอ ถูกต้อง เธอคนนั้นเอง คาดไม่ถึงเลยจริงๆว่าเธอจะมาที่นี่พร้อมกับพวกเราด้วย บ้าชะมัด จะปล่อยให้คนของโลกมืด ได้รับไหโคด ไม่ได้เด็ดขาด เราจะต้องชนะในการแข่งขันครั้งนี้ Dream City นักผจญภัยคุณรู้ไหมว่าที่นั่นอยู่ที่ไหน รู้ เฮ้ พี่น้อง ฉันรู้ ฉันรู้ Dream City เป็นเมืองสถานที่ในตำนาน ได้ยินว่า โคโมโดเชื่อมต่อ ทางเข้าของ Dream City หากพวกคุณ อยากไปที่นั่นก็สามารถไปเสี่ยงโชคที่โคโมโดได้นะ เป็นแบบนี้นี่เอง ถ้าอย่างนั้นพวกเราออกเดินทางไปกันเลย ฉันไม่ไปนะ แฮม ฉันยังมีเรื่องที่ต้องทำ ต่อน่ะ อย่าฟังเขาพูดไร้สาระ เห็นชัดๆว่าเขาไม่ได้ผ่านการแข่งขันรอบแรก เฮ้เฮ้ มาหักหน้ากันแบบนี้มันไม่สนุกเลยนะ แล้วยังจะให้ฉันทำหม้อไฟให้คุณกินอีก ฝันไปเถอะ แฮม ฉันยังมีอย่างอื่นที่จะต้องทำ พวกคุณไปที่ดรีมซิตี้ก่อนเถอะ แล้วฉันจะตามไปทีหลัง แบบนี้นี่เอง ตกลง พวกเราออกเดินทางกันเลย ก็เหมือนในการแข่งขันทดสอบ ในอนิเมะจริงนะทุกคน การแข่งขันเป็นสุดยอดกุ๊กอ่ะ ก็จะมีการแข่งขันเป็นรอบเว้ย แค่ตอนนั้นไอ้นี่เนาะ ในอนิเมะมันจะเป็น ในส่วนของ ชางนะทุกคน ในส่วนของ หลันเฟยหงเว้ยที่ไปสอบกับพระเอกนะ แล้วก็มีเหมยลี่เป็นตัวแถมไปนะครับ นี่ผมเผลอสปอยตลอดเลยอะ โอเค เข้าเรื่องกันทุกคนเลย แค่พริบตาก็มาถึงแล้ว ที่นี่ คือที่ไหนดูไม่เหมือนเกาะเลย Dream City นักผจญภัย พวกคุณพาเรามาที่ Dream City โดยตรงแล้วเหรอ สม แล้วที่เป็นความสามารถของเวทมนต์ เป็นสถานที่ที่สวยงามมาก ละสายตาไม่ได้เลย เมืองแห่งความฝันนะทุกคน พอเรามาถึงเร็ว น่าจะอีกสักพักการแข่งขันจะเริ่มขึ้น พอดีเลย พวกเราสามารถไปช้อปปิ้งที่ Dream City ได้ด้วย ถ้าอย่างนั้น พวกเราไปช้อปปิ้งพร้อมกับไป ที่สนามแข่งด้วยกันเลย ก็ keyword นะครับของอนิเมะเนาะอนิเมะเรื่องยอดกุ๊กแดนมังกรคือไม่มีเวทมนต์นะทุกคนทุกคนที่มาที่นี่เลยรู้สึกตื่นเต้นนะจริง อะไรมาล้อมคูล่าเหรอ ในฐานะสุดยอดกุ๊กอันนี้เป็นบทเดิมนะทุกคน เขาคือชาวดรีมซิตี้ ดูเหมือนจะเจอปัญหาในการ ทำอาหารแล้วปัญหาเหรอ บางทีพวกเราอาจช่วยเขาได้ สุดได้ปะ ตรวจสอบ สอบถามเหรอ เออ ทุกคนผมกดไม่ได้ อ๋อมันกดต้องกดตรง quest นะครับทุกคน คือกดตัว F ไม่ได้นะกดลูกศรก็ไม่ไปนะเมื่อกี้ เมื่อไม่นานมานี้ มิสแคนดี้ช่วยงานฉันเยอะมากฉันจึงอยากทำอาหารฟักทองอร่อยๆเพื่อที่จะขอบคุณเธอ ฉันอยากใช้มีดแกะสลักฟักทองแต่ก็ไม่เคยสำเร็จสักที ฉันลองใช้มีดอ๋อเมื่อกี้อ๋อมันกดไม่ไปเลยว่ะ การแกะสลักฟักทองจริงๆแล้วต้องใช้ฝีมือในการใช้มีดอันชำนาญ บางทีฉันอาจสอนคุณได้นะ เยี่ยมมากเลยแต่ฟักทองของฉันหมดแล้วทำยังไงดีล่ะ ข้าจะช่วยเจ้าเอง จริงๆเหรอนักผจญภัย คุณช่วยเก็บสะสมฟักทองให้ฉันหน่อยได้ไหม ได้เลย เยี่ยมไปเลย มีความช่วยเหลือจากพวกคุณแล้ว ฉันจะต้องทำอาหารจากฟักทองออกมาได้อย่างราบรื่นแน่นอน ก็คือโอเคเยี่ยมยอดนะทุกคน ดูสวยงามเนาะ อะไรอะ กุ้ยเหรอ <laughs> กุ้ย อย่าแตะต้องฟักทองเหล่านี้นะ ทำไมล่ะ เออ พวกเราเห็นฟักทองพวกนี้ก่อน ใครก็ห้ามแตะต้องทั้งนั้น กุยชัดๆเลย ใช่ พวกเราเห็นก่อน นั่นแหละ นั่นแหละ พวกเราเห็นก่อน นอกจากว่าพวกคุณจะเอาชนะพวกเราได้ มิฉะนั้นฟักทองพวกนี้คุณก็อย่าคิดแม้แต่จะจับมันนะ ใช่ เอาชนะพวกเรา นั่นแหละ นั่นแหละ เอาชนะพวกเราให้ได้ก่อน มีข้อกำหนดแบบนี้ด้วยเหรอ ฮึม เหล่าพี่น้องโจมตีพวกมันเลย ดูเป็น quest น่ารักน่ารักเนาะทุกคน ว้า ทำไมพวกคุณถึงเก่งขนาดนี้เนี่ย เหล่าพี่น้องโจมตีแต่ฟักทองของพวกเราคือ ไอ้โง่ ฟักทอง ของพวกเราอะไรล่ะ ตอนนี้ เป็นฟักทองของพวกท่านนักผจญภัยแล้ว โอเคทุกคนพวกเขายกให้แล้วนะครับ ดูน่ารักดีเนาะทุกคน เฮ้ย พอมาคุยกับ NPC เมืองดีมซิตี้แบบนี้ผมนึกถึง quest เมืองเลยอะ น่าอ่านนะทุกคน quest เมืองอะแบบ มันดูแบบ ดูน่ารักนะทุกคนเราต้องไปคุยกับ NPC แบบนี้ไงแบบทั้งเมืองอะเออดูน่ารักนะ ว้าวฟักทองสดมากขอบคุณมากจริงๆ อ๋อเทคนิคการแกะสลักแกะสลัก <laughs> เทคนิคการแกะสลักฟักทอง ที่คุณบอกเมื่อกี้ฉันจะลองดูนะอ๋อแสดงว่าเมื่อกี้หลิวเหมาซิงได้สอนวิธีการแกะสลักไปแล้วนะครับ อะแกะสลักฟักทอง อ๋อ ใกล้ถึงเวลาแล้วพวกเราควรไปที่สนามแข่งขันได้แล้วพวกเราออกเดินทางไปกันเลย ดูเป็น quest น่ารักน่ารักดีเนาะทุกคน ผมชอบนะ โอเค เนี่ยมีไอ้นี่มาต้อนรับเลย ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ การแข่งขันราชากุ๊กรอบที่2เย่ ทีมของการแข่งขันในรอบนี้คือ ครอบจักรวาล ที่เลือกหัวข้อนี้เพราะว่าดรีมซิตี้เป็นเมืองแห่งเทพนิยาย ในโลกนี้คุณจะได้เห็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ในโลกความเป็นจริง สำหรับอาหารนั้นหวังว่าทุกคนจะสามารถทำอาหารที่เหนือความคาดหมายออกมาได้นะ ครั้งนี้มี กรรมการค่อนข้างมาก ชาวบ้านในงานจะมีส่วนร่วม ในการคอมเมนต์ด้วย ทุกคนต้องให้พวกเขากินอิ่มนะ เอาล่ะทุกคนไปเตรียมงานกัน เถอะ การแข่งขันจะเริ่มหลังจากนี้แล้ว ถือว่าดีนะทุกคน อารมณ์เหมือนการแข่งขันทำ อาหารประจำปี การทำเกี๊ยวซ่าทอดในอนิเมะนะ คือเนื้อหาตรงเป๊ะๆมากๆเลยนะทุกคน โครงเรื่องมันตรงเป๊ะเลยเว้ย เฮ้ย เปิดสปอยอีกแล้วอะ ครอบจักรวาล และยังมีชาวบ้านอีกมากมายเป็นกรรมการ ดูดีนะทุกคน เอาจริง ฉันรู้แล้ว จะทำอาหารอะไร ดูน่ารักอะทุกคน เฮ้ย ช้างมาแล้ว โอ้ยจบแล้วทุกคน quest วันที่2จบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อ quest ที่3คลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบายยื้อ